สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ ก็มาพบกันในแนวทางจีนภาคบ่ายครับจีนเมื่อเช้าไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ ก็ต้องขออภัยนะขออภัยถึงอัดคลิปไว้ก็แต้มเดียวบนล่างครับ <laughs> มีศูนย์สี่ ศูนย์สี่สี่เจ็ดมาศูนย์สามสี่หกก็ลุ้นกันต่อบ่ายเนาะยังไม่เดินยังไม่เดินยังไม่ดียังไม่ดังยังไม่เด้งดึงดึงก็พิจารณาดีๆก่อนตามช่วงบ่ายครับบ่ายเป็นเช่นไรสักครู่นะครับเมื่อเช้าปิดที่เมื่อเช้าปิดที่สองศูนย์สามสี่หกสิบแต้มบ่ายปิดสิบแต้มไหมถามใจเธอดูเป็นไปได้ครับปิดสิบแต้มไหมเป็นไปได้สูงมากครับจีนบ่ายเป็นเช่นไรสักครู่นะครับใครชอบแนวทางของผมไม่อยากพลาดครับกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับมีโฆษณาดูให้ด้วยครับเมื่อเช้ายุ่งครับมัวมาล้างแอร์ล้างไปล้างมาสรุปแอร์ไม่เป็นไรแต่เป็นที่คอม <laughs> ค่าล้างแอร์สามร้อยไม่เท่าไหร่แต่ค่าเปลี่ยนคอมครึ่งหมื่น หกพัน เจ็ดพัน โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเจ็บใจเจ็บไม่เจ็บใจคือมีปัญหาอะไร เฮ้อจีนบ่ายเด่นสุดสามครับวิ่งรุนล่างสามหน้ามีหน้าโดนหน้ามานะครับสองสามหกหกครับจับที่บวกครับสองสามหกหกสี่สามแปดหกสี่สามแปดหกสี่สามแปดหกเจ็ดสามหนึ่งหกอ่าเจ็ดสามหนึ่งหกครับร้อยมาสองครับร้อยมาสองร้อยมาสองแล้วก็ติดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไปด้วยครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นจีนบ่ายนะครับก็ฝากไว้ในใจเธอครับวันนี้ใครเล่นรัฐบาลอะไรขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับผม